สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานเทศกาลไทยที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ
GoodDay Switzerland.
งานเทศกาลไทยที่สวิตเซอร์แลนด์จะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหนตามมาค่ะ
Lachen.
ก่อนถึงงานเรามาทำความรู้จักกับสถานที่จัดงานกันนิดนึงนะคะ เมือง Lachen นี้อยู่ในคันโทนชวิส อยู่ติดกับทะเลสาบซูริก และมีประชากรประมาณ 7,000 กว่าคนค่ะ ที่จอดรถตรงนี้ต้องเสียค่าจอดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นที่จอดสาธารณะ ค่าจอดรถก็จะราคา 1 ฟรังก์หรือ 40 บาทต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ เราเดินตามป้ายที่บอกทางไปยังทะเลสาบนะคะ เพราะว่างานเทศกาลไทยนี้เขาจัดอยู่ติดกับทะเลสาบเลยค่ะ ถึงหน้างานแล้วค่ะ เดินแป๊บเดียวเองจากที่จอดรถประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงแล้ว จริงๆ หน้างานก็มีที่จอดรถนะคะ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ แต่ว่ามันเต็มหมดแล้วอะค่ะ มาถึงแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงไทย แล้วก็ได้กลิ่นเหมือนไก่ย่างที่เมืองไทยเลยค่ะ ในงานนี้มีหมอดูพยากรณ์ด้วยนะคะ เพิ่งทราบเหมือนกันค่ะว่าที่งานไทยเดี๋ยวนี้เขามีหมอดูกันด้วย นอกจากมีหมอดูพยากรณ์แล้วยังมีศาลพระภูมิด้วยค่ะ มีผักและผลไม้สดจากเมืองไทยขายด้วยนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่เมืองไทยแล้วค่อนข้างแพงเลยล่ะค่ะ วันนี้นัดกับหนุ่มน้อยและคุณแม่ไว้ที่งานนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ดูเหมือนจะขี้อาย หิวแล้วล่ะค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรขายกันบ้างนะคะในงาน คนมาเที่ยวงานค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนท้องที่นะคะ ที่อยู่แถวๆนี้แล้วก็มาเที่ยวงาน อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเมือง Lachen อยู่ติดกับทะเลสาบซูริก ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือเล็กๆที่เขาเอาเรือมาจอดมาแล่นกัน แม่ค้าพ่อค้าท่าทางจะขายดีนะคะ เพราะมีคนต่อคิวซื้อของกันเยอะเลยค่ะ ร้านนี้มีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ หนุ่มน้อยคนนี้เซฮัลโหลให้ที่หน้ากล้องด้วยล่ะค่ะ คุณสามีมารอซื้อผัดไทยชอบทานอยู่อย่างเดียวค่ะ คือผัดไทย ผัดไทยที่งานราคาก็จะประมาณนี้นะคะ มีเครื่องปรุงให้เหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ ทั้งถั่วคั่วพริกป่น น้ำส้ม คนมาเที่ยวงานเยอะจริงๆค่ะ ที่นั่งแทบจะไม่มีที่ว่างเลย หนุ่มๆหน้าตาดีๆก็มีอยู่หลายคนนะคะ น้องเซริกน่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่อายแล้ว แต่ยังแอบเขินอยู่นิดหน่อย ทานของคาวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปหาของหวานทานกันต่อค่ะ มีปาท่องโก๋ขายด้วยนะคะ แม่ค้าก็น่ารักค่ะ ชวนซื้อใหญ่เลย งานนี้ขอบอกเลยนะคะว่าของกินเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรดี แต่สุดท้ายก็มาลงที่ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ตอนบ่ายรู้สึกว่าจะมีคนไทยทยอยกันมาเยอะขึ้นกว่าตอนเช้า นอกจากอาหารแล้วในงานยังมีพวกเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ กางเกงช้างยังมีเลยค่ะ เครื่องประดับแล้วก็ของตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆก็มีด้วยนะคะ หลังจากทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆ เราออกมาเดินสูดอากาศข้างนอกที่ทะเลสาบกันค่ะ
Und jetzt ist er 40, betreute Wohnen.
สรุปงานเทศกาลไทยที่เมือง Lachen ถือว่าสนุกและคุ้มค่ากับการมาเที่ยว การจัดการของงานถือว่าดีเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาเที่ยวงาน แล้วก็มีของกินของขายหลากหลายให้เลือก และที่สำคัญคือทำเลที่ตั้งของงานสวยงามมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย